ของกินฟรีของดีเมืองอังกฤษนะคะเด้อฟรีตลอดค่ะฟรีตลอด โอเค
ชอบของฟรีใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ
ต้นคะน้าด้วยค่ะเนี่ยต้นคะน้าด้วยค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่แหละถ้ามันต้นใหญ่มันจะเป็นแบบนี้แหละเอาพี่บัว เจ้าจะต้องมาตัดโกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามตรงนั้นแหละอ่ะโกะเลยอ่ะแค่นั้นแหละมันจะเหนียวอืมเอาใบมันออกใบมันออกสวัสดีค่ะ Tinna พาทำวันนี้ Tinna จะมาสำรวจป่าคะน้าแล้วก็พาพี่บัวมาสำรวจด้วยพี่บัวก็จะเก็บเป็นยอดยอดไปแต่ว่าเดี๋ยว Tinna จะโชว์ให้ดูว่าว่ามันเป็นยังไงต้นคะน้าอยู่ในฟาร์มเนี่ยเขาปลูกเอาไว้ให้ไก่ซ่อนแต่ว่าต้นนี้นะคะมันก็ยังมันก็ยังเล็กอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะหายหนาวเดี๋ยวมันก็จะยืดยืดออกมาเนี่ยมีต้นเล็กเยอะแยะไปหมดเลยแล้วพอเดือนมีนาเมษามันก็จะโตขึ้นมาอีกเยอะนี่เห็นไหมตอนนี้มันก็ยังมาหลอมมาแหลมอยู่เด้อแต่ว่าเวลามันโตมาแล้วนะเนี่ยมันก็จะมีแต่ต้นคะน้าเนี่ยเต็มป่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันสมบูรณ์พูนผลขนาดไหนที่น่าอยู่ฟาร์มเนาะอันนี้เขาก็คือว่าเนี่ยเห็นมั้ยนะต้นคะน้ามันก็สิเป็นต้นจ้อยๆเวลาขึ้นมามันก็สิขึ้นมาจังซี่ล่ะค่ะเนี่ยเขาก็มาเอาตั้งแต่ยอดมันช่วงนี้เพราะว่ามันยังบ่อันอวบดีเนาะเออบัดที่นี่อันนี้คือหยังวะติอันนี้มันเป็นหัวผักกาดต้นหัวผักกาดที่มันตายแล้วแล้วก็ส่วนที่ยังบ่ตายก็มีอันนี้เขาเจ้าเอาไว้ให้ไก่กินเด้อค่ะเด้อไก่ฟ้านะอืมเนี่ยเนี่ยทั้งเบิดทั้งปวงเดี๋ยวสิโซให้เบิ่งบริเวณนี้ก็คือทุ่งเดียวนะมันมีสี่ทุ่งเนี่ยมันมีสี่ธงนะคะที่หน้าก็สิอยู่ในป่าแบบนี้แหละอ่ะเห็นบ่เนี่ยอันนี้ก็สิใหญ่แน่มาจากน้อยเห็นบ่นะคะใหญ่มาจากน้อยนะเดี๋ยวพอเดือนมีนาก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเพราะว่าอากาศอุ่นขึ้นมาแล้วเขาก็สิเป็นยอดใหญ่ขึ้นมาเนาะเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเนี่ยจังเสียตอนนี้มันก็สิเหนียวเหนียวเนี่ยจากน้อยเออเหนียวเหนียวเนี่ยจากน้อยเนี่ยยอดมันน่ะแต่ว่าเดือนหน้าเดือนคือนี่เอาว่าไหวดอกค่ะเอาว่าไหวดอกเนี่ยเห็นบ่นี่คือยกตัวอย่างต้นที่มันใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ยพี่บัวเก็บพอแล้วตีมาเก็บทั้งพี่อ่ะพี่บัวก็ง้มอยู่หันนี่ นี่คือต้นที่ว่ามันใกล้สิสมบูรณ์แบบแล้วเห็นบ่ยอดเลยเห็นบ่น่ะ
อันนี้ก็เสียดาย อันนี้ก็เสียดาย
อ้าวอย่าเสียดายแม้มันเป็นไห้ผุนเด้มันสิไปเสียดายได้จังใด
อันนี้อะไรคะน้าเนี่ยบอก
เนาะอันนั้นมันเป็นอันอันอันต้นหัวผักกาดที่มันเป็นเม็ดแล้วเนี่ยเบิ่งเบิ่งอันนี้ดูหน่อยยอดอันเนี้ย
โอ้เป็นเม็ด อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
พูด
อ่ะอันนี้คือ
ตัดมาแล้ว
ตัดมาแล้ว อันนี้กำลังจะตัดนี่เห็นไหมอ่ะ ตัดอย่าสิตัดลงเลิกหลายมันแข็งเลยไม่ใหญ่
โป๊ะเลยฉันเห็นไหม
อันนี้เห็นบ่นี่อาโซดูนะ
พูดเหรอ
ฝ่าเห็นบ่ นี่ค่ะ นี่นี่ยอดสมบูรณ์เนี่ยจากน้อยเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่ะ
กินได้หมดเลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายรูก่อนนะคะ อุ้ยคักเนาะค่ะเนาะ
ก็ให้แกด้วยไง
มันก็สวยไปหมดนั่นแหละ
ไปแบ่งกันทำไมเก็บมาตั้งแต่ตอนนั้น
เอาเอาแกสิเก็บแกก็เก็บไป
ฉันกลับมาได้ นี่
เอาไปให้พี่กุลน้ำ
เออก็ให้พี่กุลนั่นแหละ
เออเอา ล่ะฉันน่ะจะไปเก็บเมื่อไหร่ฉันก็วิ่งไป
เขาจะเอาไปกินเมี่ยง เขาจะไปกินเมี่ยง
ไปกินเมี่ยงอู้มีแต่แนวกินจะคือกินอีหยังเนี่ย
อืม แล้วก็ตัวเนี้ยตัวนี้ก็จะเอาไปผัด
เอาไปผัด เออ เอาเอาไป เอาไป เอาย่างย่างย่าง มันจะไม่ถึงป่าแครอทเด้มันจะหยุดอยู่คะน้านี่เด้ เดี๋ยวก็ที่อันนั่น นี่เด้อค่ะเด้อบรรยากาศ พุ่นน่ะต้นน้อยๆก็มีหลายนะบ่ทันได้ใหญ่อะมีหลาย หลายคักหลายแน่ เพราะว่าเขาเจ้าหว่านไว้เนาะบ่แม่นว่ามันเกิดธรรมชาติเพิ่นหว่านไว้ หว่านแล้วก็ให้ไก่มาซ้อน บัดนี้เขาเจ้ายิงไก่แล้วแล้วนะ มันก็เหลือจั่งซี้ล่ะเขาเจ้าก็ถิ่มเอาไว้ให้มันใหญ่เนาะค่ะเนาะ เออ ปกตินี่ก็ บ่ได้ย่างมาดอกค่ะทั้งหลังฟาร์มนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาส มีคนมาพามาซอยหลักก็เลยมา <laughs> เอ้ายอดน้อยๆก็ยังไปเอาอยู่ไม่ใหญ่นี่ก็ได้
เอามันโลด
โอ้ยเนาะ
มันก็กินไหนแต่นะ
แม่นอยู่มันก็เสียดายหน้าเสียดายหลังเจ้าก็ เอาบ่เบิดแล้ว
เอาคนเสียดายของ
เอาเสียดายของเอาไว้มันก็ไม่เสียดายหรอก มันมีอยู่ของกินนะ
นี่ หน้าไม่รู้จะมาได้มาหรือเปล่าปีนี้ตัดไปซะเลย
อ้าวตาย ย่านมันมีโอกาสได้มาสั่นพี่น้องระเบิงดู
ว้าว ตัดไปซะเลย
แต่ว่า แต่ว่าอันนี้กับอันยอดอันนี้ก็คือยอดอัน หัวผักกาดเด้อเนี่ยเด้อ อันนี้คือยอดหัวผักกาด เนี่ย บ่แม่นว่ากินบ่ได้กินได้คือกัน แต่ว่า เอาไปลวกเนาะนะเอาไปลวกนะจังซี้ หวานคือกันนะโกะเนี่ยเห็นบ่นะ คั้นส้มก็ได้ ลวกก็ได้นึ่งผัดต้มแกงได้เบิดอ่อมเอิม เนี่ยได้เบิด แต่ว่า มีหลายกะ ขี้คร้านกินวัดว่าล่ะค่ะ เนี่ยเห็นบ่นะ ลวกกินกับแจ่วเนี่ย ลวกกินกับแจ่ว นี่เด้อค่ะเด้อเนี่ยลวกกินกับแจ่วแมงอันเนี้ย เนี่ย เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอิ้นอยู่หั่นล่ะ เอิ้นอยู่หั่นล่ะว่าสิไปเก็บแครอทจักสิได้แครอทหรือบ่ได้แครอทมื้อน่ะ ก็มาตายป่าคะน้ากับป่าอันหัวผักกาดขาวนี่ล่ะ พุ่นน่ะ เอาว่ากันไปบัดทีน่ะ พี่บัวมันลักอีหยังคะเจ้าเนี่ยฮะ
คะน้า
ผักคะน้าติ
คะน้าอังกฤษ
โอ้คะน้ามันยังบ่ทันได้อันปงยอดเจ้าก็มาสร้าง ลักของข้าเจ้าเนาะ
คนไทยอยู่ที่ไหนอะไรก็ราบคาบ
อ้าวแม่นนั่นแหล้วแม่นนั่นแหล้วมีคนจังเจ้านี่ก็ บ่เหลือ
อะไร อะไรจะให้มันเหลือ
บ่เหลือหรอ
บอก
โอ้สร้างว่า
พ่อมึงอยู่ต้องอยู่ตาตาม
ตาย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 พูนจะเบิ่งเจ้าไปเบิ่งต้นพุ่นดูป่ะ
เออต้นนี้ก่อนนี่ดู
เอาแต่ยอดเด้อ
เอาแต่ยอดวะอย่าค่อยไปรี
เอาแต่ยอดเพราะว่ามันเหนียวอยู่เด้อเอาแต่ยอด
เอาไปรีเอาไปรีเอา
เออ อันนั้นล่ะ อันเดี๋ยวมาเบิ่งต้นพี่เบิ่ง ต้นคะน้าเด้อค่ะเนี่ยต้นคะน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยนี่แหละถ้ามันต้นใหญ่มันจะเป็นแบบนี้แหละเอาพี่บัว
ต้นนี้
เจ้าจะต้องมาตัดโกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามตรงนั้นแหละอ่ะโกะเลย อ่ะแค่นั้นแหละมันจะเหนียวอืม
อืม
เอาใบมันออก ใบมันออก เอาเอาก้านมันไว้
ไหน
นี่
พอแล้ว
แข็งไหม
อืม
โอเคเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
แค่นั้นแหละ อืม
โอเคอ่ะโชว์หน่อย นั่นโอ้ตายละ โอ้
คะน้าอังกฤษนะคะ
ยคะน้าอังกฤษคะน้าใหญ่คะน้ายักษ์นะคะเด้อ ตายตายกลับมากลับมา โอ้ยเห็นคะน้าแล้วจังได้จังลืมอัน ลืมอันอันนี่เจ้าของลืมแนวอันหยังก็ ลืมแนวอยู่เจ้าของไม่ใช่บัวน่ะ ไปประเทศน่ะไป ออกออกจากป่าออกจากป่าออกมาออกมา อย่าสุยามอย่าสุยาม เขาไม่เห็นแล้วเขาสิปรับเลย เขาไม่เห็นแล้วเขาจะเอาเจ้าไปปรับดิเขาสิเอาเจ้าจากเทือดิ
ให้เลยสิบเชือก
ให้เลยสิบเทือว่าสั่น ถ้าเจ้าของฟาร์มมาพ่อเนี่ยเขาสิจับเจ้าไปข่มขืนได้ไหมยายบัว
ไปเลยไม่ต้องข่มขืนหรอก
ใช่ล่ะกระตาเจ้าอยู่ใส่บัดนี่
อยากไป
อ้าว โอ้ย เนี่ยเห็นบ่ค่ะ เพิ่นว่า มาโลดว่าสั่นว่า บ่ให้ดอกเทื่อเดียวสิคุ้มไว้เป็นสิบเทื่อพุ่นล่ะว่าสั่น ถ้าเจ้าของฟาร์มมาเห็นน่ะว่าสั่นว่าโอ้ยคักหลาย คักหลายคักหลาย โอ้ย อันนี้ก็กินได้แซ่บอันนี้น่ะแซ่บ นี่ โกะ โกะ นี่ โกะโกะ แซ่บคือกันหัวแต่โป่งใหม่ๆเนี่ยเห็นบ่น่ะ ยอดอันเนี้ยหัวแต่โป่งใหม่ๆแซ่บคักแซ่บเนี่ย เจ้าน่ะสิติดใจเนี่ย คักหลาย อ้าวเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่คือคะน้า ที่มะลักเออมะลักอันนี้คะน้ายอดคะน้าแผ่อยู่ในพี่กระเต็มอันนี้คือยอดผักกาดขาว หัวผักกาดขาวแต่เป็นยอดมันนี่ เอาให้เบิ่งเนี่ยเอาให้เบิ่งดูด้วยนะ เนี่ย งามค่ะงามอืม ของกินฟรีของดีเมืองอังกฤษนะคะเด้อฟรีตลอดค่ะฟรีตลอดโอเค
ชอบของฟรีใช่ไหม
ใช่แล้ว